โอ้ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังมาสำรวจแหล่งตกปลาใหม่ เอ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่งนะไอ้หนู ก็เจอกับเยาวชนนะครับ หน้าตาค่อนข้างที่จะกวนส้นตีนพอสมควร <laughs> นี่ เดี๋ยวไอ้หนู ขอเรียกว่าไอ้พวกเด็กเมื่อวานซืนก็แล้วกันนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาไม่น่าจะทันความเจนจัดของเรา โอ้โห เดี๋ยว นี่ทำอะไรเขาเนี่ย
อ๋อ กำลังจะหาปลาไปกับแกล้มตอนเย็นครับ
โอ้ย มีกับแกล้มด้วย เออ อย่างนี้ต้องเจอกับปากสักหน่อย โอ้ นี่คือปลาเลยครับ โอ้ นี่ได้มาเหรอ ใช่ไหม
ครับผม เพิ่งได้ครับผม
โอ้ นี่เป็นตำรวจหรือเปล่าครับ เสื้อผ้าลักษณะการแต่งตัว อย่าเป็น ไม่ใช่ตำรวจนะ อย่ามาตรวจฉี่พี่นะ โอ้โห นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
ปลานิลครับ ปลากระบอก
ปลานิล ปลากระบอก ไอ้คนนู้นนี่พูด ไอ้คนนี้นี่อู้ไม่ออกเลย <laughs> แสดงว่าเขิน เจอปวดหงีบแล้วแบบ โอ๊ย หล่อจัง เพิ่งเห็นตัวจริงอะนะ เอ้ย เดี๋ยว ไอ้ เราชื่ออะไรนะ
ชื่อภูมิครับ ภูมิ
ภูมิ ภูมิแพ้หรือเปล่า เออ อ่ะ ภูมิ โชว์หน่อยดิ เออ โชว์การทอดแห เดี๋ยว โอ้โห วงสวิง คล้ายๆ โปรนะ โปรกอล์ฟ เออ เอ้ย แล้วจ่าย โอ้โห
ตั้งเก๊าใหม่ดีกว่า
เออ ไม่เป็นไร เขาบอกตั้งเก๊าใหม่ เห็นไหมฮะ อย่างนี้แหละครับ เป็น เขาเรียกว่าถ่ายสดอะไรแบบมันจะ เนี่ย ความผิดพลาดมัน อันนี้คือไม่ได้เตรียม อ่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องสองคน โอ้ นี่มีแว่นด้วย อันนี้แว่นอะไรฮะ ท็อปเจริญหรือแว่นทำอะไร
ไว้ดำปลาครับ
ไว้ดำปลานะ และอีกคน โอ้โห โอ้ ถืออะไรเนี่ย ปุ้งมาใส่เลยเนี่ย นี่อะไรฮะเนี่ย
ไอ้แน่นครับ
เหรอ มันจะดีเหรอ
ดี ดี ดี
เหรอ นี่มิตรภาพแห่งการแบ่งปันนะครับ นี่ โอ้ ถือว่าหน้าตาเหมือนสาวเชียร์เบียร์เหมือนกันเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้โห น้ำไม่ต้องกันเหรอครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ถึงว่ามันมาชุมนุมกันตรงนี้โดยไม่ได้นัดหมาย อ่ะ เอาอีกทีดิ ให้พี่ดูนะ เออ ให้ท่านผู้ชมได้ดู โอ้โห อ่ะ อันนี้ถือว่าดีไหม อย่างเงี้ย นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีเหี้ยอะไรมาหวันมาหินอยู่ด้านบนเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสดๆ เลยนะฮะ มาดูความสำเร็จของไอ้พวกเด็กเมื่อวานซืนนะฮะ ว่ามันจะได้ไหม ปลา นี่เห็นไหมฮะ มีการช่วยกันเอาแหที่ติดมะหินขึ้นมา ไอ้เหี้ยนี่ก็แนเสิร์ฟอย่างเดียวเลยเว้ย
อ๋อ กำลังใจที่ดีครับ
เออ นี่แหละฮะ ก็ถือว่าเป็นดีท็อกซ์ลำไส้อะนะ เป็นสารหล่อลื่น เนี่ย กูว่าไม่น่าจะได้ละปลาวันเนี้ย มีลุ้นไหม คิดว่าจะได้ไหม
พอมีลุ้นอยู่ครับ หนัก
อันนั้น โทษนะฮะ อันนั้นลงไปช่วยหรือว่าลงไปฉี่ฮะ เออ ท่านผู้ชมมาดูเลยนะ จับตาเลยนะครับท่านผู้ชม งานนี้
ใกล้แล้วครับ
ดูดิ ใกล้แล้วนะ
สั่นแล้วครับ
ใกล้แล้ว มือสั่น ตอนนี้กูก็ใกล้แล้ว ใกล้จะหมดความอดทนกับมึงละ เป็นไงฮะ ไหน หยิบ ช่วยดูดีๆ นี่ฮะ มันแอบอยู่ตรงไหน มีไหม
น่าจะอยู่ในน้ำเหมือนเดิมครับ
เออ โอ้โห เพียบเลยนะฮะ หนักเลยนะฮะ ตะกั่ว <laughs> โอ้ นี่ไม่ได้เหรอ โอ้ ก็งั้นสิ่งที่อยู่ในถังก็แสดงว่าซื้อมาใส่ <laughs> คล้ายๆ เพจบางเพจที่หลอกว่า เฮ้ย ตกปลาได้แล้วเอามากองปากอะไรเนี่ยนะ
ปลาไม่ดิ้นเลย
ไม่ดิ้นเลยนะ ไม่ดิ้นไม่ตวงเลย โอ้โห นี่แต่ละคนหน้าตา นี่ถ้าเราได้ความหล่อจากพี่สักครึ่งก็คงจะดีนะ หน้าตาเนี่ย โอ้ย ไอ้อย่างจะแดวะ ไอ้นี่ก็
ไอ้แน่น ไอ้แน่น
มันจะดีเหรอ สองสาม
จะดี จะดี
เออ เยาวชนเนี่ยมันอย่างนี้นะ ไม่น่าจะส่งเสริมนะ ถ้าเลิกได้เลิกนะ ถ้าเลิกไม่ได้เอามาให้พี่ โอ้ ท่านผู้ชม พระอาทิตย์จะอัสดงลาลับขอบฟ้าแล้วครับ สวยมากนะครับ ปิดท้ายด้วย ไอ้แหงน ไอ้แน่นก็แล้วกันนะครับ โอเคนะ งั้นแค่นี้ก่อน ไปละ หวัดดีจ้า